สวัสดีครับพบกับช่องตกปลากระป๋องนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่แนวกันคลื่นนะครับอ่าวปอแกนมารีนา วันนี้เรามาตกปลาแบบ Carolina Rig นะครับ วันนี้พาน้องปานกับ พี่เป้มาเชือดนะครับทริปปอปลา เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นไงบ้างพี่วันนี้
นี่ครับสายหน้า สายหน้าครับตอนนี้สายหน้าอย่างเดียว
ไอ้เป้
อยากละมาน
<laughs>
มารับผมหน่อย
ไม่แต่คนอยากกลับบ้านนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับ
แนะนำนะครับหมายสวยมาก
ไม้
ได้นะครับ
ไม้สวยจริงครับผม อากาศอากาศร้อนด้วยนะครับ
มากันได้นะครับ
เตรียมผ้าใบอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ
มาแล้วอย่าร้องครับ
หมายนี้แนะนำเลยครับ ลองมาเซิร์ฟกลางคืนน่าจะสนุกครับ เดี๋ยววันหลังผมจะลองมาหัดเซิร์ฟกลางคืนดูนะครับ หมายนี้
เชื่อนะ เชื่อนะ
บรรยากาศดีเลยครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามผลงานกันดูนะครับ บ๊ายบาย อุ้ย ลงทำไมคุณ
คนคนคนที่หัวลูกเรานี่เดี๋ยว
เอา จบ มาแล้วครับ ตัวแรกวันนี้ครับ กระมงกระมง กระมงตาแดง
เอาไม่เดิน
โดนโดนครับผม โดนโดน โดนอีกแล้วครับโดน
คุณบ้างครับ คุณบ้างบอกว่าเล็กมา ไม่นะ ไม่นะ มีใคร โดน ปัดบังข้างหน้าครับ อยู่ข้างนะผมระวังคิ้วนะ
มาอีก
มาแล้วตัวนี้ครับผม
มาแล้วนะครับผมอีกตัวนึงนะครับ
ระวังแค่ถึงปล่อยให้ตัวลึก
นะครับ
โดน โดน โดนโอ้หลุด เดี๋ยวมากินของผม เดี๋ยวดูตัวไหนมี เป็นที่แล้ว โดนโดน
โดนโดนเกา
โดนนะ น้องสอง ดีนะยกขึ้นมา
โอ้ โอ้ ปลาอะไรนะปาน นี่ครับมัดเหลืองไหม มัดเหลืองนะครับผม สวยๆเลยครับผม
แสดงว่าข้างล่างผม
อืม โอ้นาเป้เต็มถุงเลย
ใส่สิบถุงแล้วนะ
<laughs>
ไม่ซื้อนะ อย่าแล้วเดี๋ยวกระเป๋ากินมา ลากมาช้าๆ ดูดูดู ดูเลยครับพี่บอง
ไม่ไหว
เอาทำไมเบรกไม่ได้
โอ้
ยี่สิบกรัม หนักตะกัวครับ โอ้ ตามมาเป็นฝูง
มาเลยครับอีกตัวนึงครับ
ยี่สิบกรัมนะครับ แค่ตะกัวด้วยนะครับ
over overweight ไปแล้วครับวันนี้
โอ้เวทได้เลยครับน้องผมไม่รู้จัก
นี่นะครับผม อีกตัวนึงครับ อุ้ย ฤาษีไหม ลูกทัดเหรอ ปลาลูกทัดครับ ปล่อยนะครับ สวัสดีครับ ก็ถึงเวลาเรากลับบ้านแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ ถือว่า โอเคครับ ได้มานิดหน่อยพอได้ทอดนะครับ กว่าจะเรากว่าจะรู้ว่าหลุมมันอยู่ตรงไหน กว่าจะหากันจนเจอปลากันเจอเราท้อหลายรอบแล้วครับ กว่าจะกลับบ้านอยากจะกลับบ้านแล้ว แต่สุดท้ายเราก็ต้องพยายามครับ โอ้เดี๋ยวมาดูผลงานครับวันนี้ครับ ดูเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผลงานของวันนี้นะครับผม เหยื่อที่ใช้คือเหยื่อเพื่อนนะครับ ตะกั่วก็ตะกั่วเพื่อนหมดเลยครับ วันนี้ของเพื่อนหมดเลย ไม่มีอะไรของเราเลยนะครับ ยืมของเพื่อนทั้งนั้นนะครับ จิ๊กกับน้องปานนะครับ แอบขโมยกับน้องปานมิตรปานมาครับนี่ครับ ผลงานวันนี้ครับไซส์พอดีครับ สวยครับ เดี๋ยวยังไงก็ พบกันใหม่นะครับยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องตกปลากระป๋องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit.